ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Patch Note ยาวไปไม่อ่านดูคลิปดีกว่าดูคลิปแล้วปวดหัวกลับไปอ่านต่อดีกว่าเหล่าแม่มดได้ยึด patch นี้ไปแล้ว Patch 10.8 มาพร้อมกับธีมแม่มดอย่างโคเฟนมอร์กานา โคเฟนเลอบลอง โคเฟนไซลาและสีทองอย่างโคเฟนไซลา Prestige Edition เอาละไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างที่ถูกปรับ Aphelios Passive จะไม่มีโบนัสเจาะเกราะอีกต่อไป แต่จะเปลี่ยนเป็นความเสียหายแบบโจมตีจุดตายแทน สกิล Weapon of the Faithful สกิล cooldown แต่ละปืนจะ scale cooldown ที่เลเวล 1-9 เปลี่ยนเป็นสเกลตามเลเวลที่เลเวล1ถึงเลเวล13 แทน และปืนทั้ง 5 ปืนจะเบาลงช่วงต้นเกมและสเกลกลับไปแรงเหมือนเดิมที่เลเวล13 นั่นเอง เพื่อให้ต้นเกม Aphelios อ่อนแอลงนิดนึง Ashe สกิล Ranger Focus โบนัสความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้นในทุกๆเลเวลอยู่เป็นเลเวลแรกยังคงเท่าเดิม Evelynn สกิล Haste Spike แรงขึ้นในทุกๆเลเวลเพื่อให้เธอได้ฟาร์มไวขึ้นนิดนึง คาลิสตาเกราะพื้นฐานลดลง 2 หน่วยสกิล Rend จะ slow เป้าหมายได้ลดลงในทุกเลเวลน่าจะ nerf คาริต้า top โดยเฉพาะเพราะกดเลนได้ดีเหลือเกินมาสเตอร์ยีสกิล Highlander จะได้รับโบนัสความเร็วโจมตีลดลงในทุกเลเวลโดนเฉยเลยนักดาบยีออเรนาสกิล Command Distance จะได้รับโบนัสความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น 10%ในทุกเลเวลสกิล Command Protect สกิลโล่เพิ่มขึ้น 0.1 AP Life เลือดเพิ่มขึ้น 4.52 หน่วยเกราะเพิ่มขึ้น 0.448 หน่วยพลังโจมตีพื้นฐานเพิ่มขึ้น 0.96 หน่วย ปัดเลขให้มันสวยๆ Riot เขาว่างั้นสกิล Overload โบนัสความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นในทุกเลเวลอีกด้วยเซนนา passive ดวงวิญญาณที่ตัวเองไม่ได้เป็นคน last hit จะมีโอกาส drop ได้ลดลงจาก 25%เหลือเพียง 22%ลดมากระจิตหนึ่งเซตสกิล Haymaker Damage พื้นฐานลดลงในทุกเลเวลแหม่กว่าจะโดนสกิลนี้แต่อย่าลืมยังมีสุดยอดโล่อยู่นะโซรากา mana พื้นฐานเพิ่มขึ้น 50 หน่วยสกิล Star Call ใช้ mana น้อยลงในทุกเลเวลอีกด้วยเอาไป poke ในเลนทริสทานาสกิล Explosive Charge โบนัสเปอร์เซ็นต์ damage ในการระเบิดจะเพิ่มขึ้นในทุกเลเวลยกเว้นเลเวลแรกเออร์กอสกิล Fear Beyond Death cooldown ลดลงในเลเวลแรกและเลเวล2สกิล Disdain แก้ไข bug นิดหน่อยสงสัยลืม buff ตอน skin มาขายอะเลย buff ให้นิดนึงวาลัสสกิล Chain of Corruption cooldown เลเวลแรกและเลเวล2เพิ่มขึ้นเพื่อให้เขาได้เป็นตัวเปิดได้ช้าลง Xayah สกิล Blade Caller Damage ต่อขนจากลดลง 10%ตอนนี้ลดลงแค่ 5%หายไปจาก meta นานสงสัยอยากให้กลับเข้ามาอีก Jungle Patch นี้จะให้ EXP เพิ่มขึ้นหลังเลเวล9เพิ่มมากขึ้นอีกด้วยและที่ให้มาใหม่อีกคือ เมื่อเลือดต่ำกว่า 30% ไอเทมป่าทั้งหมดจะให้ความสามารถในการ heal เพิ่มขึ้น 50%แต่มีสิ่งที่ดีก็ต้องมีสิ่งที่เสียไปอย่างพวกบ้า tag lane ตอนนี้ออกของป่าถ้าหาก last minion ในเลนจะได้เงินน้อยลงเหลือแค่ 40%แถมกว่าจะได้เงินเต็มจำนวนจากเมื่อก่อนหลัง 14 นาทีก็จะได้เงินเต็มจำนวนแล้วแต่Riot ยืดระยะเวลาออกไปเป็น 20 นาทีกว่าจะ tag lane แล้วได้เงินเต็มจำนวน การตายได้มีการอัปเดตถ้าหากถูก solo queue ในช่วงเลเวล1ถึงเลเวล6อีกฝ่ายจะได้รับ EXP มากขึ้น 20%แต่ถ้าโดนรุมในช่วงเลเวล1ถึงเลเวล6อีกฝ่ายจะได้รับ EXP น้อยลง 20%แทน แต่ถ้าหากตายต้นเกมนั้นไม่ต้องห่วงเพราะระบบได้มี Home Guard 2.5 วิเพื่อให้วิ่งกลับเข้าเลนได้ไวมากขึ้นกว่าเดิมท่องไว้นะ กลับเข้าไปในเลนไม่ใช่กลับเข้าไปตาย ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับ Patch 10.8 ในโหมด Summoner Rift ยังคงเน้นไปที่ตัว meta หลาย ๆ ตัวและ buff ตัวที่หลุดและให้กลับเข้ามาได้โลดเล่นบ้าง ส่วน Patch Note TFT มีอะไรบ้างไปชมกัน ใน Patch 10.8 สำหรับโหมด TFT ได้เพิ่มตัวละครมาอีกตัวนั่นก็คือเซราเป็นตัว tier 5 เผ่า Dark Star คลาสนักเวทนั่นเอง และเช่นเคย TFT Galaxy ก็ต้องมี Galaxy ใหม่มาให้เล่นโดย patch นี้จะมี Galaxy Trade Sector ทุกครั้งที่เริ่มรอบใหม่เราจะสามารถ reroll ได้ฟรี 1 ครั้ง Super Dense Galaxy เมื่อ Level Up ถึง Level 5 จะมี Force of Nature ฟรีๆ ให้ทุกคนคนละ 1 ชิ้น และการสุ่ม Galaxy นั้นจะมีโอกาส 50% ที่จะเป็น Galaxy ปกติ และอีก 50% จะเป็น Galaxy ที่ผิดปกตินั่นเอง เผ่าและคลาสต่างๆ ถูกปรับดังนี้ นักดาบ 9 โดยโอกาสตีติดเบิ้ลจะเป็น 100% Dark Star 9 จะเพิ่มพลังโจมตีและ skill 45 หน่วย หน่วยแทรกซึม 6 จะเพิ่มความเร็วโจมตี 125%ปกปัก 6 เพิ่มโล่ตาม max เลือด 45%กบฏ 9 เพิ่มเกราะ 350 หน่วยและพลังโจมตี 15%นักเวท 8 เพิ่มความเสียหายด้วย skill 125%ทวยเทพจะ heal ได้ดีขึ้นที่ 4 unit และ 6 unit ชีวจักรกล 6 unit จะได้เลือดน้อยลง 50 หน่วย และพลังโจมตีลดน้อยลง 5 หน่วย พลขับเลือดจากการเลนจากได้รับ 100%ของเลือดพลขับเปลี่ยนเป็น 1,800 หน่วยบวกด้วย 50%ของเลือดพลขับเอง สลัดอวกาศ 4 unit จะมีโอกาส drop item เพิ่มขึ้น 5%นักเวท 4 unit จะแรงขึ้น 5%การปรับปรุงแชมเปี้ยนแต่ละ tier มีดังนี้ tier 1 แคทเธอรีน skill แรงขึ้นที่ 2 ดาวและ 3 ดาว ซายาความเร็วโจมตีเมื่อใช้ skill เพิ่มขึ้นที่ 1 ดาวและ 2 ดาว โซอี้หลับนานขึ้นที่ 3 ดาวและ damage แรงขึ้นที่ 1 ดาวและ 2 ดาว tier 2 แอนนี่เกราะเพิ่มขึ้น 5 หน่วยและโล่เพิ่มขึ้นในทุกๆ ดาว ดาเลียสใช้ mana น้อยลง 10 หน่วย ลูเชียนพลังโจมตีลดลง 5 หน่วย ลาคาน skill ของลาคานจะกว้างแค่ 1 ช่องรอบๆจากเมื่อก่อน 2 ช่องแต่ใช้ mana น้อยลง 50 หน่วย เชนเลือดเพิ่มขึ้น 100 หน่วยและ skill จะกัน auto attack ได้ดีขึ้นช่วง 3 ดาว tier 3 ชาโคพลังโจมตีลดลง 5 หน่วย และเปอร์เซ็นต์ damage เมื่อใช้ skill จะแรงขึ้นที่ 1 ดาว และเบาลงที่ 3 ดาวแทน ซินดราตีไกลขึ้น 250 หน่วย tier 4 ฟิสเลือดลดลง 50 หน่วย แต่ความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้น 0.1 หน่วยแทน จิงส์ตีไวขึ้น 0.05 หน่วย โซรกะเลือดเพิ่มขึ้น 50 หน่วย และ skill จะ heal ได้ดีขึ้นในทุกๆ ดาว โดยเฉพาะ 3 ดาว heal 20,000 หน่วย ฟูคง skill แรงขึ้นในทุกๆ ดาว เวลคอสระยะฉีดจะลดลงและเวลคอสจะเล็งกลุ่มเล็กก่อนกลุ่ม unit ใหญ่เสมอ tier 5 Orange Soul เลือดเพิ่มขึ้น 150 หน่วยเกราะเพิ่มขึ้น 5 หน่วย ไอเทม Chalice of Favor เมื่อแสดงผลจะให้ mana แก่ผู้สวมใส่อีกด้วย Death Blade stack เริ่มต้นจะเริ่มต้นที่0เหมือนเดิมแต่เมื่อได้1 stack จะได้รับ AD มากถึง 30 หน่วยต่อ stack Frozen Heart slow การโจมตีปกติได้ดีขึ้นอีก 10% Rapid Fire Cannon จากโบนัสระยะโจมตี 100%เพิ่มเป็น 200%ไปเลย Shout of Stillness จะโดน 1.5 ช่องของด้านหน้าของผู้สวมใส่ Tear of the Goddess จะได้รับ mana น้อยลง 5 หน่วย Seek Hero จากได้รับมากสุดถึง 5 unit เหลือเพียงได้รับแค่ 3 unit แต่ได้รับโบนัสความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้นเป็น 30%ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Patch 10.8 ในโหมด TFT ปรับเยอะขนาดนี้มันเป็นโหมดหลักแล้วนะ รู้ยัง Rapid Fire Cannon ตีไกล4ช่องนี่มันน่าสนใจจริงๆ ถ้าผมอธิบายอะไรผิดพลาดหรือตกหล่นอะไรสำคัญสำคัญไปก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ได้เลย หรือจัดเต็มๆก็อยู่ที่ใต้ description เลยสุดท้ายถ้าชอบผลงาน ก็อย่าลืม subscribe และแชร์กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ